นี่แหละนี่แหละทุกคนวันนี้พี่ Matt Peranee มาเดอะคลินิกนะครับเห็นทาหน้าเหลืองๆแบบนี้ไม่ใช่อะไร เตรียมพร้อมก่อนฉีดโปรแกรม Radius Plus นั่นเองครับ โอ้โห ต้องบอกว่ารอบที่แล้วฉีดตัวของอีกหนึ่งโปรแกรมไปนะ แล้วติดใจอยากจะได้คอลลาเจน biostimulator ที่เป็นขั้นกว่า วันนี้จัดให้เลยครับ ฉีดโดยคุณหมอท่านเดิมครับ คุณหมอโก้นะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มฉีดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลลัพธ์หลังจากนี้จะเป็นยังไง อันนี้ให้คุณหมอฉีดก่อนนะ มาพร้อมเทคนิคใหม่เทคนิคพิเศษก็คือเทคนิค C-line ที่จะเน้นในเรื่องของกรอบหน้า ให้มีความคมชัดแบบ High Definition เลยทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวต้องถามพี่แมทนิดนึงครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่แมทไหวไหมฮะ
สบายค่ะ
สบายเหรอโอ้โหสุดยอด
เอาล่ะ พร้อม boost กรอบหน้าให้กับพี่ Matt Peranee แล้วนะฮะ วันนี้คุณหมอจัดให้ Bio Stimulator ตัวเด็ดจาก USA นะครับ ตัวนี้ผ่าน US FDA เป็นที่เรียบร้อยสร้างกรอบหน้าให้คมชัดนะฮะ มาพร้อมเทคนิค C-line นะทุกคนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณหมอจัดการยังไงนะ อันนี้คือเติมไปแล้วหนึ่งข้างนะฮะสองข้างเรียบร้อยนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาติดตามกันพี่แมทวันนี้อยากได้กรอบหน้าแบบไหนฮะ